หวงความหวงลูกหวงลูกโอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุมากเลยเว้ยแม่หวง <laughs> โอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะหัวอกแม่ ดูหวงลูกมากเลยแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนสายดุนี่ของแท้ของแท้ ปิ๊ดจะริวปิ๊ดจะริว เออ แม่ลูกอ่อนสายดุนี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่หัวอกแม่ นี่ห้าห้าห้าขู่ขู่ <laughs> อะอะอะ โอ้ ไปดูลูกมันไม่ได้เลยอะแค่จะดูนิดเดียวบินเข้ามาเฉียว